คุณปอ อ่ะข้าวกล่องคุณ
ขอบคุณค่ะบอส แล้วทำไมข้าวกล่องของฉันถึงไปอยู่ที่บอสได้ล่ะคะ
รีบกินซะ เดี๋ยวถ้าเย็นแล้วจะไม่อร่อย กินเสร็จแล้วไปพบผมที่ห้องด้วย
ค่ะบอส ไรเดอร์คนนี้กล้าดีไงให้บอสมาส่งข้าวให้ คอยดูนะฉันจะ complain แกแน่
กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ เป็นไงข้าวอร่อยไหม
อร่อยค่ะบอส ข้าวร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะเออฉัน complain ไรเดอร์คนนั้นไปแล้วนะคะ กล้าดียังไงให้บอสเอาข้าวมาส่งให้ ฉันต้องขอโทษบอสด้วยนะคะ
คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอก เพราะข้าวกล่องนั้นจะเป็นข้าวกล่องสุดท้ายที่คุณจะได้กินในบริษัทผม
บอสหมายความว่าไงคะ
เก็บข้าวของคุณแล้วไปรับเงินเดือนที่ฝ่ายบัญชี ผมไล่คุณออก
ไล่ออก ฉันทำอะไรผิดคะบอส
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอว่าทำอะไรผิด
โทษนะครับ ส่งอาหารรบกวนรอด้านนอกนะครับ ไม่ใช่พนักงานเข้าไม่ได้ครับ เป็นกฎของบริษัท
ค่ะ คุณลูกค้าคะ รบกวนคุณลูกค้าออกมารับอาหารเองหน้าออฟฟิศได้ไหมคะ
ฉันเป็นคนสั่งอาหารให้แกมาส่ง ทำไมฉันต้องออกไปเอาเองด้วย
ฉันเข้าไปไม่ได้จริงๆค่ะ รบกวนคุณลูกค้าออกมาเอาเองหน้าออฟฟิศได้ไหมคะ
ไม่ได้ ฉันเป็นคนสั่งอาหาร แกก็ต้องมาส่งให้ถึงโต๊ะ
ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฉันก็อยากจะไปส่งให้คุณลูกค้าถึงที่ค่ะ แต่ฉันเข้าไปไม่ได้จริงๆรปภไม่ให้ฉันเข้าไปค่ะ รบกวนคุณลูกค้าออกมารับเองหน้าออฟฟิศได้ไหมคะ ฉันยังมีออเดอร์ต้องไปส่งอีกหลายเจ้าเลยค่ะ
นั่นมันเป็นปัญหาของแก ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ฉันเป็นคนสั่งอาหาร แกก็ต้องมาส่งให้ถึงที่
น้องครับ
ดีครับ
เอาอาหารไปส่งให้ใครครับ
เอามาส่งให้คุณปอค่ะ
เอามา เดี๋ยวผมไปส่งให้เขาเอง
พี่ทาพี่ทาเข้าบ้านหนูหมด
นี่ เอานี่ไปเลยข้าวตาไร่ชาวนา ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
คุณรู้ใช่ไหม ว่ากฎของบริษัทห้ามไม่ให้คนนอกเข้ามาในออฟฟิศ
ทราบค่ะ
คุณรู้แต่คุณก็ยังจะให้คนส่งอาหารเข้ามาส่งให้คุณถึงที่อีก ทั้งๆที่คุณเองก็รู้ว่าคนส่งอาหารเข้ามาไม่ได้ ทุกคนในบริษัทรวมถึงผม เวลาสั่งอาหารต้องออกไปรับเอง แล้วทำไมคุณไม่ออกไปรับเอง
คือ คือตอนนั้นฉันงานยุ่งมากเลยอะค่ะบอส ฉันก็เลยไม่ได้ออกไปรับเองค่ะ
คุณไม่ต้องเอาเรื่องงานมาอ้าง ถ้าคุณรู้ว่าคุณงานยุ่ง แล้วคุณจะสั่งอาหารมาทำไม คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าคนส่งอาหารเขาไม่ได้มาส่งอาหารให้คุณแค่คนเดียว เขายังต้องไปส่งอาหารอีกตั้งหลายที่ ลูกค้าอีกตั้งหลายคนที่เสียเวลารออาหารเพราะความเห็นแก่ตัวเพราะความเอาแต่ใจของคุณแค่คนเดียว คุณไม่เคารพคนอื่น ไม่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คิดเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง ในเมื่อคุณทำตามกฎระเบียบของบริษัทไม่ได้ คุณก็ไม่สมควรที่จะได้ทำงานที่นี่ต่อไป เชิญคุณออกไปได้แล้ว เชิญ บางทีความเอาแต่ได้เอาแต่ใจของเรา อาจสร้างความลำบากหรือสร้างผลกระทบให้ใครต่อใครอีกหลายคน อย่าคิดเอาแต่ใจจนลืมเห็นใจผู้อื่น
นะ มึงจะไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
นี่มึงหอบเสื้อผ้าหนีตามผู้ชายไปเหรอแล้วลูกอ่ะ ลูกจะอยู่ไงไม่แม่
ก็อยู่กับพ่อมึงไง
นี่มึงกล้าทิ้งลูกทิ้งผัวเหรอวะ
มีผัวไม่ได้เรื่องอย่างมึงเนี่ย กูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม มึงมีบ้าน มีรถมีเงินแบบเขาไหมล่ะ
เออกูมันไม่ดีมึงอยากไปก็ไปเลยไปแล้วอย่าไปเหยียบที่อีกไป
เออ กูไม่กลับมาแน่
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องร้องนะ เด็กดีของย่า
ย่าคะ แม่จะทิ้งหนูไปจริงๆเหรอคะ
ไม่หรอกลูก พ่อกับแม่เขาแค่มีปัญหา
ไอ้ต๊อบ มันหายหัวไปไหนของมันวะ นี่ไอเด็กไม่มีแม่พ่อแกมันหายหัวไปไหนของมันวะ ฉันถามไม่ได้ยินแล้วไง อีเด็กเวร
นี่ ช่วยพูดจาดีๆกับเด็กหน่อยได้ไหม เด็กมันจำกับสิ่งที่เธอพูดสิ่งที่เธอทำ
แล้วไง
เวรกรรมอะไรของลูกเนี่ย ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้
แม่ เห็นตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้มันหายหัวไปไหนของมัน
แม่ก็ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยแพน มึงเห็นเรานั้นหรือเปล่าวะ
กูจะไปรู้ได้ไงกูไม่ได้นั่งเฝ้ามันเนี่ย
เออมันจะไม่ตายไหนเรื่องของมัน
โดนัทอยู่ไหนลูก โดนัท โดนัทอยู่ไหนลูก แล้วย่าจะไปตามหาหนูที่ไหนเนี่ย ไอ้ต๊อบ แกเป็นพ่อภาษาอะไร แค่ลูกคนเดียวก็ดูแลไม่ได้ ถ้าลูกแกเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
ความผิดแม่แหละดูแลหลานภาษาอะไรอ่ะเพราะมันหายไม่ได้
แกนี่เป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ โอ้ โดนัทลูก ลูกหายไปไหนอะ แล้วย่าจะไปตามหาลูกที่ไหน
โจโจ เห็นไหมเห็นครับ
ย่า
โดนัทลูก
หายหัวไปไหนมาวะไอเด็กเวร
ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องครอบครัวคุณนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าการที่พ่อแม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูก พูดจาไม่ดีกับเด็ก จะส่งผลเสียยังไงบ้าง เด็กจะมีปัญหาทางด้านจิตใจ จะมีภาวะเครียด เด็กบางคนจะเป็นคนก้าวร้าว บางคนจะเป็นโรคซึมเศร้า เด็กบางคนจะโทษตัวเอง ว่าตัวเองเป็นสาเหตุให้พ่อแม่เลิกกัน ผมอยากให้คุณให้ความรัก ความอบอุ่น ความเอาใจใส่กับลูกมากกว่านี้ ถ้าเกิดลูกคุณหนีออกจากบ้านไปอีก แล้วเป็นอะไรขึ้นมา พวกคุณจะทำยังไงครับ พ่อแม่มีปัญหากัน แต่อย่าให้เด็กต้องมีปัญหาด้วยนะครับ
โทนัทลูก พ่อขอโทษนะ ต่อไปอ่ะพ่อจะดูแลหนูให้ดีกว่านี้
น้าก็ต้องขอโทษด้วยนะลูก ที่น้าทำไม่ดีกับหนู
ขอบคุณมากนะคะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณนะครับ
นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย เป็นบ้าไปแล้วหรือไงเอาไวน์ของตั้งหลายพันมาเทเล่นแบบนี้ได้ไงฮะยังจะมามองหน้าอีกรู้ไหมว่าทำอะไรลงไปอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะเสียงดังโวยวายลั่นบ้านเลย
ก็แม่ของพี่นะสิเอาไวน์ของฉันมาเทเล่นดูนี่สิ
พี่ขอโทษแทนแม่พี่ด้วยนะลุกขึ้นหน่อยครับแม่ค่อยๆนั่งแล้วแม่
ก็ก็แม่เห็นว่าพื้นมันสกปรกมีรอยเปื้อนแม่ก็เลยอยากจะทำความสะอาดให้ลูก
รอยเปื้อนจากไวน์นะสิไม่ว่าฉันว่าแม่พี่เนี่ยสมองมีปัญหาแน่เลยพี่พาแม่ไปอยู่ที่อื่นเถอะไม่ก็พาไปโรงพยาบาลคืนอยู่บ้านหลังนี้ต่อนะคงสร้างความวุ่นวายให้ฉันกับพี่แน่เลย
หนูนามานี่
ปล่อยนะนี่จะพาฉันไปไหนนะฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยนะฉันบอกให้ปล่อยไงพี่โอ๊ตพี่รู้ไหมว่าตอนนี้อ่ะแม่พี่เป็นตัวปัญหาถ้าพี่พาแม่พี่ไปอยู่โรงพยาบาลอย่างน้อยก็มีคนดูแลให้ข้าวให้น้ำกินเราจะได้ไม่ต้องมาลำบากดูแลแม่แบบนี้ไง
หนูนาพี่จะทำแบบนั้นได้ยังไงพี่เป็นลูกชายคนเดียวนะพี่ก็ต้องดูแลท่านจะให้พี่ทิ้งแม่พี่อ่ะพี่ทำไม่ได้หรอก
พี่มีทางเลือกแค่สองทาง ถ้าพี่ยังอยากอยู่บ้านหลังนี้ต่อ พี่พาแม่พี่ไปอยู่ที่อื่นซะ
โอ๊ตเราจะไปไหนกันเหรอลูก
พี่โอ๊ตคะ รีบไปรีบกลับนะคะ
โอ๊ตมีอะไรหรือเปล่าลูก
อ๋อ ไม่มีอะไรครับแม่ เดี๋ยว แม่ไปนั่งรอในรถกันนะ
พี่โอ๊ต นี่พี่ไม่ได้บอกแม่พี่เหรอ
ยังไม่ได้บอกอะ
ทำไมพี่ไม่บอกให้แม่พี่รู้ งั้นหนูไปด้วยดีกว่า
ไม่ต้องไปหรอก หนูอยู่ที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวพี่ไปคนเดียวก็ได้
พี่โอ๊ตคะ พี่อย่าทำหน้าเครียดแบบนี้สิคะ คิดซะว่ามันเป็นผลดีกับเราสองคนนะคะ อย่าคิดมากนะ รีบไปรีบกลับนะคะ เดี๋ยวหนูรออยู่ที่บ้าน
งั้นพี่ไปก่อนนะ
โอ๊ต นี่เราจะไปไหนกันเหรอลูก
เราจะไปพักผ่อนกันนะครับแม่
เออแล้วหนูนาไม่ไปกับเราด้วยเหรอ
หนูนาเขาต้องทำงานนะครับแม่
อืมเสียดายจัง ที่จริงหนูนาก็ทำงานเหนื่อยนะ น่าจะไปพักผ่อนพร้อมกันกับเรา บางที แม่อาจจะเป็นภาระให้กับลูกทั้งสองคนน่ะ แม่ว่า หนูนาน่าจะรำคาญแม่นะ แต่อะไรทุกอย่างที่แม่ทำแม่ก็ทำให้จากใจจริงๆนะลูก
หนูนาเขาไม่รำคาญแม่หรอกครับ แม่อย่าคิดมากเลย ต่อไปแม่ก็จะได้อยู่อย่างสบายใจแล้วนะครับ ไม่ต้องมีใครมารบกวนใจแม่อีก ถึงแล้วครับแม่ เราเข้าไปข้างในกันเถอะ เข้าเถอะแม่ แม่นั่งก่อนนะ นี่ห้องใหม่ของแม่นะครับ
โอ๊ต แม่เข้าใจแล้ว โอ๊ตอย่าทิ้งแม่นะ แม่ไม่อยากอยู่คนเดียว แม่กลัว ให้แม่ไปอยู่กับลูกนะ
แม่ เดี๋ยว ผมขอไปรับสายก่อนนะแม่ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่โอ๊ต เมื่อไหร่พี่จะกลับมาบ้านสักทีเนี่ย พี่เอาแม่ไปทิ้งแล้วใช่ไหม
หนูนา พี่ตัดสินใจแล้ว ตอนนี้พี่รู้แล้ว ว่าผู้หญิงคนไหน ที่สำคัญกับพี่ที่สุด ผู้หญิงคนไหน ที่รักพี่ที่สุด คนที่อยู่เคียงข้างพี่ ทั้งยามที่พี่ทุกข์หรือสุข และพี่ก็รักเธอมาก พี่ขอไม่ทำตามในสิ่งที่หนูต้องการอีกนะ
พี่โอ๊ต พี่พูดแบบนี้มันหมายความว่าไงฮะ พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต
แม่ครับ
โอ๊ต แม่คิดว่าโอ๊ตทิ้งแม่ไปแล้ว
ผมทิ้งแม่ไม่ได้หรอกครับ ห้องข้างๆเนี่ย เป็นห้องของผมเอง แม่เป็นผู้หญิงคนเดียว ที่ผมรักมากที่สุดเลยรู้ไหม เราจะอยู่ด้วยกันที่นี่นะครับแม่